ดูดวงแบบ PickACard วันนี้นะครับกับหมอเสือ The Whisperer ซึ่งวันนี้เราจะดูในหัวข้อ คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ หรือแฟนเก่าที่เลิกลากันไปเนี่ย เขาคิดอย่างไรกับคุณนะครับ ซึ่งไพ่วันนี้เราดูณวันที่สิบนะครับ แล้วก็จะมีผลตั้งแต่วันที่สิบไปจนถึง สิ้นเดือนเมษายนนี้เลยนะครับ อ่าก่อนอื่นเนี่ยผมจะแบ่งไพ่เป็นสามกองนะ นี่คือกองที่หนึ่งนะครับ กองที่สอง และกองที่สามนะครับ มีไพ่ทั้งหมดอยู่สามกองนะ เดี๋ยวให้ ทุกท่านเลือกนะครับ กองใดกองหนึ่งเนาะ หนึ่ง สอง สาม
คิดถึงชื่อและหน้าของเขานะครับ แล้วก็เลือกกองใดกองหนึ่งนะครับ เลือกยังเอ่ย
เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกองที่หนึ่งกันก่อนเลยนะ ว่าคนที่คุณคิดถึงอยู่ หรือคนที่แบบเป็นแฟนเก่าเนี่ยที่เลิกลากันไปนะครับ เขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาคิดถึงคุณไหมนะครับ สำหรับคนที่เลิกลากับคุณไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าหรือคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่นะตอนนี้นะครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยเขาค่อนข้างทำใจได้แล้วนะกับการเลิกลากันไปนะครับ กับการตัดขาดกันนะ แต่ว่าเขาก็ยังคิดถึงอยู่ แล้วก็เป็นการคิดถึงในแง่ดีนะครับ คิดถึงแบบ คิดถึงเหมือนคนรักอ่ะ คิดถึงเรื่องราวดีๆนะครับ คิดถึงวันวานที่หอมหวานนะ คือจริงๆเคยเปิดไพ่หลายคนเนี่ย บางคนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ว่าจะได้ไพ่แบบนี้เสมอไปนะครับ บางคนเนี่ยเจอไพ่ที่แบบเลิกลากันไปแล้วแบบเจอเรื่องเจ็บปวด คิดแต่เรื่องเสียใจ คิดแต่เรื่องแย่ๆนะครับ อืม แต่ณตอนนี้แบบชีวิตเขาเองก็แฮปปี้กับตัวเขาเองนะ เพียงแค่เขาคิดถึงวันที่หอมหวานนะครับ และความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้นะครับ แต่ถ้าถามว่า ความคิดถึงแบบอยากจะกลับมาไหมอะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้มีเรื่องนั้นนะ อืม แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตคู่ที่ดีทั้งคู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แฮปปี้นะ เรียกได้ว่าจบนะครับ จบแล้วก็ดีทั้งคู่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปกันต่อกับคนที่เลือกกองที่สองนะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะครับ ถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม ต้องบอกก่อนเลยนะว่าคนที่เลือกกองนี้เนี่ย ส่วนใหญ่จะเลิกกันแบบจบไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็กลายเป็นฝั่งเขานะที่แบบว่าต้องทำใจจากคุณนะครับ กว่าจะลืมคุณได้อะไรเงี้ย ซึ่งณตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเขาลืมได้แล้วนะ แล้วก็คิดถึงไหม มันมีบ่อยครั้งนะครับที่ภาพของคุณเข้าไปในหัวเขา แต่ความคิดถึงมันไม่ได้เป็นความคิดถึงที่แบบมีความสุขที่แบบเป็นความรักที่เคยสวยงามอะไรเงี้ยนะครับ จะคิดถึงแต่เรื่องที่แย่ๆ เรื่องที่ทะเลาะกันนะครับ บ่อยครั้งที่เขาคิดถึงคุณ เขาจะพยายามลืม พยายามปัดความคิดนี้ออกจากหัวเขานะครับ คือเรียกได้ว่าหน้าเราเนี่ยเขาไม่อยากจะมองเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยความคิดถึงดีๆอ่ะไม่มีนะ ต่อให้มีความคิดถึงที่ไม่ดีเข้ามา เขาก็จะพยายามที่จะไม่คิดถึงนะครับ นี่คือคนรักเก่าของคุณ หรือคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ว่าเขากำลังคิดกับคุณยังไง คิดถึงคุณไหมนะครับ อันนี้คือสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะครับ และเดี๋ยวเราไปต่อที่กองสุดท้ายนะ ก็คือกองที่สามนะครับว่า คนรักเก่าแฟนเก่านะครับ หรือคนที่คุณคิดถึงตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับคุณนะครับ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สามนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆเขาเคยคิดถึงคุณมากนะ เขาแบบอยากจะกลับมาคบนะครับ แล้วก็กว่าจะลืมความคิดถึงได้นะ อันนี้คือก่อนหน้านี้นะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยเขาลืมเราได้อย่างเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ คือไม่มีอะไรเลยที่คิดถึงเรานะครับ คิดถึงเราทีไรเนี่ยก็จะแบบ ไม่มีความสุขนะครับ ฉะนั้นแล้วตอนเนี้ยเรื่องของเราอ่ะไม่ได้อยู่ในหัวของผู้ที่เลือกกองที่สามเลยนะ แต่นี้ต้องบอกก่อนนะ ถ้าหากว่าย้อนไปในอดีตเนี่ย เขาอะคิดถึงเรามากนะครับ เขาเป็นคนที่แบบ ไม่อยากจะจบนะครับ ไม่อยากจะจบ ไม่อยากจะไปนะ ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตาม แต่ใจลึกๆเขาเนี่ยไม่ได้อยากจะไปเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันจบแบบนี้แล้ว และณตอนนี้เขาไม่ได้คิดถึงเราแล้วนะครับ นี่คือคำตอบของผู้ที่เลือกกองที่สามนะ ซึ่งตัวนี้จะมีผลตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับ ส่วนเดือนหน้าเราจะดูPickACard เรื่องอะไรอีกนั้น หรือใครอยากจะดูเรื่องอะไรยังไงก็คอมเมนต์ลงด้านล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับหัวข้ออื่นๆนะครับ สำหรับPickACardในช่องหมอเสือ The Whisperer นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ